กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมนาย Shorty Bluejova อีกเช่นเคยครับ วันนี้ครับอยู่ที่เกม Noah Guardian นะครับซึ่งเกมนี้มาในแนว Action Style Roguelike นะฮะสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยสูงสุด 4 คนนะครับแล้วก็เกมนี้มันมีภาษาไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ขออธิบายสั้นๆกันละกันแนว Roguelike Action คืออะไรนะฮะคือเวลาที่เราเล่นนะครับมันจะมีการเก็บประสบการณ์นะครับเมื่อประสบการณ์เพิ่มขึ้นจะได้รับ buff เหมือนที่ผมเลือกเมื่อกี้ครับ buff มันจะมาจากการสุ่มนะครับแต่ว่า buff ที่เราเลือกนะครับเวลาเราตายนะครับหรือว่าชนะพื้นที่หรือว่าแผนที่นี้ไปเนี่ยมันจะหายนะครับเพราะฉะนั้นการเล่นแต่ละครั้งเนี่ยอาจจะทำให้ได้รับ buff นะครับหรือว่าความสนุกสนานเนี่ยแตกต่างกันไปนะครับขึ้นอยู่กับว่าเราจะได้รับการสุ่มอะไรนั่นเองนะครับแล้วระบบของเกมนี้จะมีค่อนข้างหลากหลายเลยเช่นการใช้ skill การเก็บ item ปืนก็สามารถเลือกได้2กระบอกมีทั้งอาวุธระยะประชิดอาวุธระยะไกลอะไรอย่างเงี้ยครับก็ทำให้ความหลากหลายในการเล่นเนี่ยมีค่อนข้างเยอะเลยนะครับบางทีเราเจอคริสตัลอะไรเงี้ยเราไม่สามารถใช้ปืนในการทำลายได้นะครับเราก็จำเป็นจะต้องใช้ระเบิดที่เกมมันมีมาให้อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับลองดูก็ได้เนี่ย วางระเบิดตู้มเห็นไหมครับก็จะได้รับ item บางทีมีพื้นที่พิเศษนะครับให้เราสามารถที่จะ warp เข้าไปนะครับเพื่อที่จะรับรางวัลเพิ่มเติมได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับเรียกได้ว่ามีกิจกรรมที่ค่อนข้างหลากหลายเลยสำหรับเกมนี้ครับ สำหรับคนที่เข้ามาในเกมแล้วไม่ใช่ภาษาไทยนะครับท่านผู้ชมกดที่รูปตัวละครด้านซ้ายบนได้เลยนะครับมันจะมีตัวของภาษาอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับก็เปลี่ยนภาษาไทยได้เลยนะฮะแต่ว่าในคลิปนี้ผมอัดไปก่อนหน้านี้แล้วไงมันมีเป็นภาษาอังกฤษอ่ะก็ขี้เกียจทำใหม่ก็ดูแบบภาษาอังกฤษไปเลยก็แล้วกันนะครับ สำหรับเกมนี้นะครับสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะท่านผู้ชมดูด้านขวาล่างตรงนี้นะครับอันนี้คือระบบเพื่อนนั่นเองครับก็ให้ไปทำการ add เพื่อนก่อนโดยการกด manage นะครับแล้วก็ add friend เกมนี้จะไม่มีขาจรนะคือเราจะต้องใส่ชื่อหรือว่าใส่ ID ของเพื่อนของเราจริงๆนะครับแล้วก็ add กันให้เรียบร้อยนะครับก็รับกันให้เรียบร้อยก่อนเมื่อเรารับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมันสามารถส่งพลังงานหากันให้ด้วยนะเกมนี้มีส่งพลังงานหากันนะครับแล้วก็เวลาที่เราจะไปลุย dungeon นะครับมันจะมี multiplayer แต่ว่าต้องเล่นมาถึงดาวดวงที่ 2 ก่อนนะดาวดวงแรกยังไม่มีนะครับก็กดที่ multiplayer ได้เลยนะครับสำหรับคนที่ต้องการสร้างห้องก็คือตรงนี้ครับ create a private room หรือจริงๆ public ก็ได้ถ้าเป็น private เนี่ยก็คือให้เพื่อนเราเข้ามาได้แต่ถ้าเกิดเป็น public ก็คือให้คนอื่นเข้ามาได้ด้วยเดี๋ยวลอง private ดูก่อนกันแล้วกันนะครับ เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมจะเห็น room ID ด้านบนก็ copy แล้วก็ไปให้เพื่อนเท่านั้นเองครับทีนี้เวลาที่เพื่อนจะเข้ามานะครับก็คือให้ใช้คำสั่ง join a private room ตรงนี้นะครับแล้วเราก็ใส่เลขห้องเมื่อกี้แหละที่เราได้มาใช่ไหมครับให้เพื่อนไปเขาก็กดจอยเข้ามาได้เลยแค่นี้แหละครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับส่วนคนที่อยากเล่น multiplayer แต่ว่าไม่มีเพื่อนมาเล่นด้วยก็กด quick join ไปเลยก็ได้ครับหรือไม่ก็สร้างห้องแบบ public เอาไว้ครับก็จะเปิดให้ผู้เล่นอื่นเนี่ยเข้ามาได้ครับ เอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศการเล่นจริงเลยกันละกันครับอันนี้ผมจะเล่นคนเดียวนะครับก็มาถึงเนี่ยเขาจะสุ่มอาวุธให้เราเลือกนะครับซึ่งผมเลือกอันนี้กันละกันครับเป็นอาวุธระยะไกลนะครับมาเริ่มเลยครับวิธีการเล่นก็เกริ่นไปแล้วแนว action style roguelike เลยนะฮะแต่ว่าลูกเล่นจะค่อนข้างเยอะนะครับ เวลาโจมตีไม่ต้องทำอะไรเนาะแค่ยืนเฉยๆตัวละครเราจะโจมตีเลยนะครับแล้วก็เกมนี้จะมีลูกเล่นเหมือนเกม roguelike อื่นๆก็คือเวลาที่ level up อะครับเราก็สามารถที่จะมาเลือก skill ได้อันนี้ก็ลองดูกันละกันจะเอาสายอะไรผมเอาสายน้ำแข็งแล้วกัน แล้วก็จะมีตรงนี้ด้วยนะครับเห็นผลึกไหมเราไม่สามารถโจมตีทำลายได้นะครับเราก็ต้องวางระเบิด ซึ่งบางทีเนี่ยพอเราวางระเบิดไปแล้วครับมันจะมีจุด warp นะครับให้เราสามารถ warp ไปรับของรางวัลเพิ่มเติมได้ด้วยนะฮะเดี๋ยวผมวางให้หมดทุกจุดก่อนอันนี้มีเงินแอบอยู่ด้านในด้วยเห็นไหม แล้วก็อันนี้ครับคืออาวุธผม drop มาได้เมื่อกี้ครับก็สามารถกดรับเลยก็ได้นะครับคืออาวุธมันจะมี2แบบแบบหนึ่งคือใช้แล้วหมดไปอีกแบบหนึ่งก็คือที่ผมถืออยู่ที่เลือกมาตอนแรกเลยจำได้ไหมอันนั้นคือจะใช้ได้เรื่อยๆครับซึ่งอาวุธที่เราใช้ได้ตลอดเนี่ยมันจะมี skill อยู่ด้วยที่ตรงนี้ครับ weapon skill เห็นไหม เพราะนั้นก็แต่ละอาวุธเนี่ยก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันไปนั่นเองนะครับ ได้รับระเบิดมาก็วางระเบิดตรงนี้ต่อ ตูมไม่มีอะไรครับลองดูอันนี้ดิ โอเคมีจุด warp เห็นไหมครับเข้าจุด warp ไปได้เลยนะครับไปรับรางวัลฟรีกันนี่เป็นไงล่ะลูกเล่นก็จะเป็นประมาณนี้เนาะเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูสักระยะหนึ่งกันแล้วกันครับจนไปถึงบอสเลยครับ โอ้ด่านนี้ศัตรู ใช้ skill บ้างครับ skill ไม่ได้ใช้เลยผม นี่ครับ skill ของผมคือตั้งป้อมนะเป็นอาวุธของชิ้นนี้เลยครับกดปุ๊บตั้งป้อมยิงจิ้วจิ้วจิ้วเลย ตั้งป้อมใหม่โอเค ยิงไงยิงโอ้รู้สึกว่าระยะมันจะไม่ถึงครับมันเลยไม่ยิงอะ วางใหม่ดิวางใหม่ดิ ศัตรูตายหมดแล้วอะ <laughs> หรือว่ามันเป็นระเบิดวะเมื่อกี้ผมมองผิดใช่ไหม <laughs> มันเป็นระเบิดใช่ไหมไม่เป็นไรอุ้ยอันนี้สุ่มครับเอาอะไรดีวัตถุดิบแบบสุ่ม item แบบสุ่มหรือว่าเงินเอา วัตถุดิบแบบสุ่มกันละกันครับอันนี้เป็นเทปคาสเซ็ตใช่ไหมครับเดี๋ยวเราจะเอาไปใช้ในการอัปเกรดตัวละครแล้วก็ซื้อของเลยด้วยนะซื้อ buff อะไรเงี้ย โอเคผ่านไปลุยต่อครับก็เล่นเพลินๆดีครับใครชอบสไตล์ roguelite อ่ะก็คือใช้ได้เลยแจ่มๆไม่ค่อยมีเวลาเล่นนานๆเข้ามาเล่นทีก็ได้เพราะว่ามันมีระบบ IDLE ด้วยถูกไหมเกริ่นให้ฟังไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะครับมีระบบ IDLE ด้วยอันนี้เอา skill อะไรดีอันเดิมแล้วกัน ให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับเต็ม3ดาว skill โอ้นืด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  โอเค นี่มันยิงแล้วมันยิงแล้วศัตรูเข้ามาในระยะมันยิงเลยนะครับโอ้ยล้มเลยอ่ะโดนโจมตีจากระยะไกล เรียบร้อยต่อไปเป็นไข่ครับถ้าเกิดเจอรูปไข่แสดงว่ามันจะเป็น bonus stage ครับก็คือให้เก็บไข่ให้ได้เยอะที่สุดกันละกันนะครับมันจะเป็นเงินให้กับเราครับ เงินพวกนี้คือเอาไปใช้จ่ายในการเล่นได้นะครับ โอเคเรียบร้อยใช้จ่ายอะไรได้บ้างมีการซื้อของเลยนะครับเกมนี้แล้วก็จะมีการอัปเกรดอาวุธด้วย เอาอะไรอีกดีไหนๆเล่นสายน้ำแข็งแล้วไปให้สุดเลยกันละกันอ๋อแล้วก็เรื่องระดับความ rare ดูนี่ เราสามารถดูตรงนี้ได้เลยครับสีฟ้าก็จะเป็น rare ต่ำสุดใช่ไหมสีม่วงก็ดีขึ้นมาหน่อย legendary คือดีที่สุดในตอนนี้นะครับก็เลือกสายน้ำแข็งเหมือนเดิมกันละกัน เพลินๆดีครับอันนี้ไงเจอร้านค้าแล้วนะครับสำหรับฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นซื้อของทั่วไปนะครับมีระเบิดมีแบบว่า item อะไรเงี้ยนะก็สามารถซื้อได้นะครับส่วนอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นการอัปเกรดอาวุธซึ่งจะมี2ส่วนด้วยกันคือการอัปเกรดตีบวกจะทำให้อาวุธแรงขึ้นกับการ เลือก skill เสริมใช้คำว่าเลือกไม่ได้ดีกว่ามันสุ่มดีกว่าสุ่ม skill เสริมครับ มันจะสุ่มได้ทั้งหมด3อันด้วยกันถ้าเกิดว่าเราไม่พอใจก็สามารถ remove ได้ไม่เสียเงินแล้วก็สุ่ม skill ใหม่อะไรใหม่ก็ว่ากันไปนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมเล่นไปจนกว่าจะถึงบอสเลยกันแล้วกันเนาะท่านผู้ชมน่าจะเห็นภาพแล้วนะครับว่าเล่นอย่างไร โอเคเดินทางมาถึงบอสแล้วนะครับเราต้องเป็นคน summon บอสออกมาเองนะครับโอ้ skill อะไรของมันเนี่ยไม่รู้แหละผมใช้ skill ใช้ item ที่มีให้หมดก่อนเลย โอ้เดี๋ยว ระเบิดก็ใช้ได้นะแต่ว่า ศัตรูมันวิ่งใส่ผมอย่างนี้ไม่หาจังหวะใช้ยากมาก โอ้โห ยิงเข้ายิงเข้าลูกพ่อโอเคเรียบร้อยครับผมก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่เนาะอยู่ที่การอัปเกรดตัวละครของเรามาด้วยแหละ ชนะแล้ว ชนะเสร็จแล้วได้อะไรใช่ไหมครับก็จะได้ item เพียบเลยนะครับแล้วก็สังเกตตรงนี้ครับตรงนี้เนี่ยคือจะเป็นเหมือนกับ rank หรือภารกิจหลักของเรายิ่งเราทำตามพวกนี้ไปเรื่อยๆนะครับระบบของเกมก็จะเปิดมากขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ดูด้านล่างครับมันมีคำสั่งเคลมก็คืออย่างที่ผมบอกครับมันสไตล์ IDLE ด้วยก็คือปล่อยเวลาผ่านไปมันจะผลิตทรัพยากรให้กับเราเราก็สามารถมากดเคลมได้แล้วก็จะมีคำสั่งเร่งความเร็วด้วยนะครับเร่งความเร็วทีละ2ชั่วโมงเนาะครั้งแรกจะฟรีครั้งต่อไปก็จะมีเสียเงินบ้างแล้วก็ดูโฆษณาบ้างอะไรแบบนี้ ส่วนระบบการต่อสู้อื่นจะอยู่อันนี้นะครับเรดาร์ตรงนี้ครับก็จะเป็นภารกิจสุ่มมาให้เราทำมีเวลาอยู่ด้วยนะก็อย่าลืมไปทำกันละกันแล้วก็มันสามารถซื้อภารกิจเพิ่มได้ด้วยนะครับกดตัวนี้เลย มีการดูโฆษณานะครับเพื่อที่จะซื้อตัวของ quest ได้ด้วยนะครับ quest จะชื่อ Take Down นะฮะเนี่ยหรือว่าจะใช้แต้มต่างๆนะครับเงิน cash ในเกมอะไรเงี้ยซื้อได้เช่นเดียวกันนะครับตรงนี้ครับก็จะเป็นภารกิจอีกรูปแบบหนึ่งนะครับส่วนเรื่องของการอัปเกรดตัวละครเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะครับเมนูที่4นะครับสามารถอัปเกรดได้เลยถ้าเกิดว่ามี EXP แล้วก็มีตัวของเทปคาสเซ็ตเห็นไหมครับจะทำให้เราเนี่ยเก่งขึ้นครับไม่ว่าจะเป็นพลังโจมตีพื้นฐานเลือดพื้นฐานหรือว่า skill เสริมของตัวละครเห็นไหมครับและเดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะมีตัวละครให้เราใช้มากขึ้นด้วยบางตัวได้จากการ login บางตัวก็ได้จากการเติมเงินอะไรเงี้ยหรือว่าจะใช้เงิน cash ซื้อได้หมดนะครับมี skin ด้วยนะเกมนี้ แล้วก็นอกจากนี้ครับสามารถที่จะไปติดตั้งอุปกรณ์ได้ด้วยนะครับด้านขวาบนเห็นไหม ระบบเกียร์เห็นไหมครับยิ่งเลเวลสูงขึ้นนะครับก็สามารถติดตั้งของได้มากขึ้นก็ลองดูครับว่าเราจะติดตั้งอะไรครับนอกจากการติดตั้งแล้วนะครับสามารถอัปเกรดเพิ่มดาว Awake ได้ด้วยนะครับ ส่วนเสริมอื่นๆจะอยู่ตรงนี้ครับด้านซ้ายสุด Space Station ครับเอาที่มันเปิดก่อนกันละกันครับอันแรกครับ General Academy อันนี้ครับสามารถใช้เทปคลาสเซตนะครับในการอัปเกรดได้มันจะสุ่มนะครับว่าเราจะได้รับ buff อะไรและมันมีเลเวลด้วยนะครับทำให้การเล่นของเราเนี่ยมันง่ายขึ้นเห็นไหมครับอันนี้เขาบอกว่าถ้าเกิดเราผ่านด่านเราจะได้รับตัวเทปเนี่ยมากขึ้นนั่นเองครับสามารถปิดแอนิเมชันได้นะเผื่อใครขี้เกียจรอลุ้นนะครับส่วนอันนี้อะไรเนี่ยอันนี้ก็คือเราจะโดน damage เบาลงใช่ไหมครับเดี๋ยวลองกดใหม่ครับปึ๊บ อันนี้ได้เทปคาสเซ็ตอีกแล้วนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับสามารถที่จะเพิ่ม status ให้กับเราได้นะครับเป็น status พื้นฐานนะครับต่อไป Multiverse Shop อันนี้ก็เป็นร้านค้านั่นเองครับก็เข้ามาลองเช็คดูกันละกันนะครับเข้าร่วมกิจกรรมมามีตรงมีแต้มซื้อได้หรือว่าของบางรายการมันฟรีบางอันรับฟรีเลยนะบางอันก็ดูโฆษณานะครับก็ลองดูแล้วกันมีหลายร้านค้าครับ ส่วนนั้นต่อมา summon ครับก็น่าเสียดายครับก็คือจะบอกว่าก่อนหน้านี้ผมอัดคลิปไปแล้วล่ะคลิปเสียนะครับคลิปเสียอีกแล้วช่วงนี้เสียบ่อยมากมันจะมีตั๋วให้เราฟรี10ใบนะครับจากการเล่นนะผมเล่นจนผ่านดาวดวงแรกอ่ะก็มาเปิดได้เลยนะมันก็จะได้รับอุปกรณ์ต่างๆไว้ติดตั้งให้กับตัวละครนั่นแหละครับแต่ตอนนี้มีตั๋วฟรี2อันอ่ะเปิดเลยก็แล้วกัน เปิดแล้วต้องคลิกที่บริเวณตรงกลางด้วยนะครับว่าจะได้อะไร มีแต่เศษเกลือทั้งนั้นเลยแย่จังนะฮะแล้วก็มันมีเหมือนกับการันตีได้ epic ด้วยนะครับก็คือต้องเปิดทั้งหมด50รอบนะครับ โอเคเลื่อนลงมาด้านล่างต่อจะเจอ Weapon Academy อันนี้คือเวลาที่เราเข้าไปในด่านจำได้ไหมมันจะสุ่มอาวุธมาให้เราเลือกใช่ไหมครับนั่นแหละครับถ้าเกิดว่าเราเคยถืออาวุธชิ้นไหนไปแล้วเนี่ยข้อมูลมันจะมีอยู่ในนี้สามารถที่จะดูเพิ่มเติมได้นะครับว่ามีความสามารถอะไรบ้างและสามารถอัปเกรดได้ด้วยนะครับ ส่วนอันต่อไป Ship Academy ครับ Ship Academy อันนี้จำได้ไหมตอนที่เรา level up นะครับมันก็จะมีมาให้เลือกใช่ไหมครับซึ่งผมจะบอกว่าตอนนี้ท่านผู้ชมเพิ่งมาเล่นอ่ะมันจะไม่ได้มีทุก skill นะครับเราจะต้องเล่นแล้วก็เก็บ rank ของเราเนี่ยให้มันสูงขึ้นไปเรื่อยๆจะมี skill ที่มันหลากหลายขึ้นนั่นเองครับลองสไลด์ดูก็ได้เห็นไหมมีตั้งหลาย skill ที่ยังไม่เปิดนะครับ ส่วนลูกเล่นอื่นๆนะครับเช่นเรื่องของการแจกของกับร้านค้าเช็คด้านขวาบนกับซ้ายบนได้เลยครับก็ด้านขวาบนจะเป็นพวกภารกิจต่างๆทำอะไรเสร็จปั๊บก็มารับรางวัลได้เพียบเลยนะครับมีแจกเยอะเหมือนกันนะในจดหมายก็มีแจกนะครับพอดีผมรับไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับแล้วก็จะมีด้านซ้ายพวกที่เติมเงินอ่ะก็จะได้รับไอเทมเพิ่มเติมเหมือนกันรวมไปถึงการ login หรือว่าการผูก ID คือเกมเนี้ยมันไม่ได้บังคับผูก ID ไงเราก็สามารถมากด buy account หรือว่า save ID ได้ที่ตรงนี้เลยนะครับก็จะมีทั้ง Google แล้วก็ Facebook ให้ทำการ sync ได้ ส่วนในร้านค้าครับก็จะมีแพ็กเกจรวมมาขายในราคาถูกมากมายครับแล้วก็แบบว่ามีเป็นประจำเดือนด้วยนะได้รับเงิน cash ทุกวันทุกวันทุกวันอะไรอย่างเงี้ยนะครับและได้รับทรัพยากรเพิ่มเป็นจำนวนมากในราคา150 บาทเองนะครับอันนี้ใครชอบมากๆก็สามารถที่จะกดตัวนี้ได้เลย ส่วนด้านล่างก็จะมีพวก Premium Pass ต่างๆด้วยนะอันนี้ไม่ต้องเติมเงินก็ได้ครับแต่ถ้าเกิดเติมเงินจะได้รับ cash มากขึ้นเท่านั้นเองนะครับอะไรนี้ก็คือเป็นพวกโปรโมชั่นพิเศษต่างๆเนาะมีดูโฆษณาเพื่อรับของฟรีด้วยนะครับก็ลองดูแล้วกันมันมีหลากหลายรายการครับ ส่วนสุดท้ายนะครับก็คือเป็น setting นะครับด้านซ้ายบนครับรูปของตัวละครเรานั่นเองนะครับคลิกเข้าไปได้เลยครับก็จะเห็นว่าเปลี่ยนชื่อได้นะครับปรับเสียงได้ปรับ FPS ได้แล้วก็ปรับกราฟิกได้ด้วยนะครับแล้วก็ด้านล่างครับจะมีภาษานะครับซึ่งเกมนี้มีภาษาไทยนะครับผมได้เกริ่นไปก่อนหน้านี้ตั้งแต่ต้นคลิปแล้วแต่ว่าผมไม่ได้อัดเป็นภาษาไทยไว้เท่านั้นเองนะครับขี้เกียจทำคลิปใหม่สารภาพกันตรงๆเนาะ ก็สำหรับเกม Noah Guardian ก็ขอรีวิวฉบับเบื้องต้นไว้เพียงเท่านี้กันละกันเนาะใครสนใจก็จัดไปได้เลยครับ